สวัสดีครับพบกับช่องพอเพียงยาดวุฒิอีกครั้งครับผมวันนี้ก็มาเล่นกับน้องกระต่ายออมมี่กับปอมมี่อีกเช่นเคยครับผม กะเปลี่ยนหญ้าให้ไหมแล้วครับผมมื้อนี้ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำให้ไหมครับผมน้ำใสสะอาดครับผม หัวอาหารนะครับมีทั้งหัวอาหารมีทั้งมันนะครับผม ครับผมคอกกระต่ายนะครับ กระต่ายออมมี่กับปอมมี่ครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้ว ง่ายโอ้เย็นดีครับพี่น้องคุณนะ ออมมี่ เป็นไง ครับอันนี้เจ้าออมมี่นะครับผมอันนี้เจ้าปอมมี่นะครับนี่ อันนี้เพศผู้อันนี้เพศเมียนะครับ ก็จะมีสระน้ำใสสะอาดนะครับผม น้องเขาชอบกินหญ้านะครับผม ครับ <laughs> เอาเพื่อนอ่ะ ที่หลบมุมครับหลบแล้วครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะ ในสวน ในคอกกระต่าย จะมี หญ้านะครับปลูกหญ้าไว้ให้นะครับ พร้อมกับหัวอาหาร ที่เล่นนะครับ มีถ้ำส่วนตัวด้วยครับผม มีถ้ำส่วนตัวด้วยโอ้อันนี้จะเป็นที่นอนนะครับชอบนอนที่สูง ออกมาทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้ว หลบอย่างเดียวเลยนี่ฮะ หัวอาหารก็อิ่มแล้วเนี่ย ครับหูตกกระต่ายพันธุ์ล๊อบฮอนแลนด์นะหูตกนะครับผมเนี่ย ไปแล้วนะขึ้นแล้ว ไอ้ปอมมี่ไปแล้ว ปอมมี่ ตัวผู้นะครับจะซนหน่อยครับผม จ้ะยึกยึกยักยักครับ ไปละไปหาที่หลบแล้วครับ ทะลุนู่นแล้วครับผมนั่น นะวิ่งเล่นสนุกสนานครับ อันนี้ไม่อยากให้จับเท่าไหร่ตัวเนี้ย <laughs> ครับผมก็ เห็นกระต่ายมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเราเอามาเลี้ยงนะครับเนาะ ก็ ค่อนข้างที่จะให้เป็นธรรมชาตินะครับ ครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามช่องพอเพียงยานวุฒิครับพบครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม